กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Z-Element Channel นะครับ ซึ่งห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง คราวนี้ มีกระแสร้อนแรงมาในส่วนของ รถยนต์กระบะนะครับ เป็นวงการรถยนต์กระบะในเมืองไทยของเรานะครับ ซึ่งมีรถยนต์ค่ายจีนอีกค่ายนะครับ ที่เข้ามาร่วมเล่น ตลาดรถยนต์กระบะหนึ่งตันในบ้านเราอีกเจ้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีฟูตอนทูนแลนด์นะครับ ที่ นำกระบะหนึ่งตันเข้ามาขายในบ้านเรา ซึ่งก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ แต่ว่าคราวนี้เป็นกระบะจีนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่กระโดดเข้ามาร่วมวงนะครับ มากินส่วนแบ่งตลาด รถกระบะเมืองไทย ซึ่งเป็นตลาดที่เข้มข้นและดุดันมากๆนะครับ ซึ่ง ค่ายที่นำเข้ามานั่นก็เป็นใครอื่นไม่ได้นั่นก็คือ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เขามีรถยนต์นั่ง มีรถยนต์ เอส ยู วี อะไร ครบเกือบทุก segment แล้ว แต่ที่ยังขาดอยู่นั่นก็คือรถยนต์กระบะหนึ่งตันนั่นเองนะครับ คราวนี้เขามาในสโลแกนกระบะพันยักษ์นะครับ กระบะพันยักษ์ยักษ์ยังไง วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่ายักษ์จริงหรือเปล่า โม้ไหม โม้เกินไปไหมนะครับ เอาเป็นว่าเราจะมาเปรียบเทียบกับรถยนต์กระบะที่จำหน่ายในเมืองไทยเรานะปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่น หรือว่า ค่ายอเมริกันที่ จำหน่ายอยู่ณขณะนี้นะครับ โอเคครับมาเข้าในเนื้อหากันเลยละกัน รถยนต์ New MG ExTender ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ได้รับกระแสตอบรับจากสื่อมวลชน แล้วก็ทางลูกค้าที่ชื่นชอบในรถยนต์กระบะเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง MG ExTender ก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ Common Rail Direct Injection สองจุดศูนย์ Turbo นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที และก็ แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งจับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก จังหวะนะครับ สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ทั้งในโหมด Eco แล้วก็โหมดต้องการพละกำลังเยอะก็คือโหมด Power นั่นเอง แล้วก็ประกาศพร้อมจำหน่าย ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็อีกไม่กี่วันเองนะครับ สำหรับบางท่านเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็คง มีการจำหน่ายไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับผม New MG ExTender นั้นมีทั้งหมด เก้า รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ที่จะจำหน่ายในบ้านเราด้วยกันนะครับผม เก้า รุ่นย่อยนี้ก็จะครอบคลุมไปทั้งกระบะแบบตอนครึ่ง ซึ่งเรียกว่าเป็น Giant Cab แล้วก็แบบ สี่ ประตู ซึ่งเรียกว่า Double Cab นะครับ ซึ่งเขาจะใช้ตัวย่อว่าเป็นรุ่น จี ซี แล้วก็รุ่น ดี ซี ซึ่ง จี ซี ก็คือ Giant Cab แล้วก็ ดี ซี ก็คือ Double Cab นะครับ ซึ่งรุ่น Giant Cab ก็คือรุ่นแคปเปิดได้ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเท่านั้นนะครับ ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีอยู่ในแบบ รุ่นสี่ประตู Double Cab เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเพียงหนึ่งรุ่นเท่านั้นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นตัวท็อปของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ MG ExTender นี้มีให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน ห้า เฉดสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีดำ สีเทา สีเงิน สีขาว แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งเบื้องต้นมีมาทั้งหมด ห้า สี ซึ่ง เก้า รุ่นนี้ก็ แยกกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ ซึ่งตัวที่เป็นตัวชี้วัดได้มากที่สุดว่าจะซื้อรุ่นไหน คุ้มค่าหรือไม่ยังไง นั่นก็คือราคา เดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้พูดรายละเอียดในส่วนของ เทคนิคอะไรต่างๆของเครื่องหรือว่าออปชันอะไรนะครับ ในคลิปนี้ จะไม่พูดในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับ จะพูดเฉพาะว่า ทำไมถึงเรียกกระบะพันธุ์ยักษ์ มันยักษ์ยังไงนะครับ แต่ว่าเรามาดูราคาก่อนดีกว่าว่า ยักษ์ด้วยหรือเปล่า MG ExTender ประกาศราคาไปเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในรุ่น Giant Cab หรือว่ากระบะตอนครึ่งที่เรารู้จักกันดีนี่ก็คือ อาจจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น D กับรุ่น C นะครับ ก็ ราคานะครับ ก็จะมีรุ่น C และรุ่น D นะครับในสไลด์อาจจะทำราคาเรียงผิดอยู่นะครับ ซึ่งราคาที่เริ่มต่ำสุดก็คือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็เป็น ตัว รุ่น D ก็จะเป็น หกแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนในรุ่น Giant Cab กระบะแคปเปิดได้ยกสูงนะครับ เครื่อง เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ ก็จะมีสามรุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่าก็ลำดับขึ้นไปก็เป็น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่น สี่ประตูยกสูงนะครับ สี่ประตูเนี่ยมีเฉพาะยกสูงเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ต่อท้ายด้วยคำว่า Grand นะครับ ถ้าเป็นยกสูงก็จะเป็นคำว่า Grand นะฮะ ก็จะมีรุ่น D เกียร์ธรรมดา แล้วก็รุ่น D เกียร์ เอ ที นะครับ เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทตามลำดับนะครับ แล้วก็รุ่น X เกียร์ เอ ที เนี่ยก็จะเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่ง หลายๆสื่อหลายๆสำนักก็มาเอะใจในตรงนี้นะครับว่า เอ๊ะ ราคา จบ ตัว X เนี่ยอยู่ที่ แปดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ทำไมตัว Grand โฟร์ Wheel หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ทำไมมันกระโดดไปเป็นล้านเลย <laughs> ตรงนี้คือราคาถือว่ายักษ์พอสมควรนะครับ ทำให้แฟนๆหลายคนอึ้งไปกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่ ไม่ไม่ถึงเดือนนะครับ นิสสันนาวาร่าเพิ่งประกาศปรับลดราคาในรุ่น ในรุ่นตอนเดียว แล้วก็ในรุ่น Open Cab ตัวล่างสุด เหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็สามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ต้อนรับน้องใหม่ MG ExTender เป็นอย่างมากนะครับ แต่พอ เอ็ม จี เปิดตัวมาปุ๊บ อ้าว หลายคนก็งงว่า อ้าว ราคาทำไมกระโดดจังเลย ราคาทั้งตัวเริ่มต้นในตัว Giant Cab แล้วก็ ตัว ท็อปสุดก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อปาไปเป็น หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งดูราคาตัว X แล้ว คิดว่าราคาน่าจะจบอยู่ที่สัก เก้าแสนเก้าหมื่น มันจะดูสวยมากนะครับ แต่ มันขยับขึ้นไปเป็นล้านเลยทีเดียว คงเป็นงานหนักของฝ่ายขาย เลยทีเดียวนะครับสำหรับ MG ExTender แต่ก็ไม่แน่นะครับสำหรับคนที่ชอบความแตกต่างก็ อาจจะอยากลองลองของใหม่นะครับ ซึ่งไปดูออปชันอะไรเปรียบเทียบแล้วก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าเรามาดูว่า ในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อที่ขายอยู่ในประเทศไทย มันมีมิติรถ เป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะมาดูว่า MG ExTender เนี่ยคือกระบะยักษ์จริงไหม ใหญ่กว่าคนอื่นจริงไหม สมราคาคุยไหม โม้ไหมอ่า มาดูกันเลย โอเคครับ มาดูมิติตัวรถ รุ่นต่อรุ่นที่เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ เท่าที่ผมหามาหามาเฉพาะที่ ที่ครองตลาดนะตอนนี้นะครับ ซึ่งในนี้จะไม่มีโฟตอนทุนแลนด์เข้ามา ก็จะมีแค่แปด แปดตัวเลือกด้วยกัน นั่นก็คือมี MG ExTender มี Ford Ranger มี บี ที ห้าสิบ มี Toyota Revo นะฮะ มี Isuzu D-Max มี Nissan Navara แล้วก็ Chevrolet Colorado แล้วก็ Mitsubishi Triton นะฮะแปดรุ่นนี้ที่คิดว่าน่าจะฟาดฟันกันอย่างดุเดือดนะครับ เรามาดูว่า มิติตัวรถใครเจ๋งกว่ากัน ตอนนี้ถ้าใครกำลังดูดูอยู่ก็คงจะเห็นว่า ผมได้ทำไฮไลท์ สีเขียวแล้วก็สีส้มไว้นะครับสำหรับตัวเลขตัวนี้ซึ่งจะทำให้ดูง่ายว่า อ่าใคร คือใคร ใครใหญ่ ใครเล็กกว่ากันนะครับ จะสังเกตว่า MG ExTender นั้น มีข้อได้เปรียบกว่าคู่แข่งในหลายๆด้านด้วยกันนะครับ อันนี้ผมจะแยกเป็นทั้งตัว Smart Cab ก็คือตัวเตี้ยนะฮะ แล้วก็ ตัวท็อปก็คือสี่ประตูยกสูงนะครับ เราจะแยกความกว้างความยาวความสูง ซึ่งจะเรียงเป็นยาวกว้างสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายนะครับ เป็นยาวกว้างลึกนะครับ ก็จะสังเกตว่าในส่วนของความยาวของตัวรถในตัวเตี้ยนะฮะ เริ่มจากตัวเตี้ยก่อนแล้วกัน MG ExTender เนี่ย ก็ ชนะไป ในทุกรุ่นที่ขายอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งมีความยาวตัวรถอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวที่ สั้นที่สุดในกลุ่มก็เป็น Isuzu D-Max นะครับที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างนะครับในตัวเตี้ยนะฮะความกว้าง ก็จะเป็น MG ExTender ที่ได้ไปนะครับ ตัวที่ได้เปรียบผมจะทำไฮไลท์สีเขียวนะครับ ตัวตัวที่ เสียเปรียบเพื่อนก็จะทำ สีส้มเป็นไฮไลท์ไว้นะครับ MG ExTender ได้ความกว้างไปมากกว่าเพื่อนที่ หนึ่งพัน เก้าร้อย มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้แหละครับทำให้เขาเคลมว่าเขาเป็นกระบะยักษ์ ยาวกว่ากว้างกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่ามีอะไรที่เขากว่าอีกเยอะกว่าอีกบ้างนะครับ ตัวนี้ ความแคบต้องเรียกว่าความแคบก็จะไปตกอยู่ที่ Isuzu D-Max เช่นเคยนะฮะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความสูงเนี่ย MG ExTender ไม่ได้สูงกว่าเพื่อนนะครับ ในรุ่น ตัวเตี้ย จะไปตกอยู่ที่ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ซึ่งได้ความสูงไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ส่วน คนที่เตี้ยสุดอ่าเจ้าที่เตี้ยที่สุดนะตอนนี้ใน ตัว Smart Cab เนี่ย ไปตกอยู่ที่ Mitsubishi Triton นะฮะ อันนี้คือสเปคโบชัวนะครับ ข้อมูลตัวนี้เอามาจากสเปคโบชัว ของรุ่นปัจจุบันเลยที่จำหน่ายอยู่ Triton ก็เป็นตัวหน้าใหม่ของพี่ Fucking Hero เลยนะฮะ ถือว่าเตี้ยที่สุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนชอบโหลดเตี้ยอยู่แล้วนะฮะ เขาออกมาแบบเตี้ยกว่าเพื่อนเลย อ่า โอเค มาดู กระบะนะครับ กระบะท้ายที่เป็นจุดเด่นของรถยนต์ประเภทนี้นั่นก็คือเอาไว้บรรทุกนะครับ มาดูว่า ใครให้มามากกว่า ใครให้มากว้างกว่าบ้างนะครับ ในส่วนของกระบะความยาวของกระบะตัวเตี้ยเนี่ย ก็ไปตกอยู่ที่ MG ExTender เช่นเคยนะครับ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ ส่วน คนที่เสียเปรียบแล้วก็หรือเรียกว่า กระบะสั้น ที่สุดนั่นก็คือ Nissan Navara นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตรด้วยกัน นะฮะ แล้วก็ความกว้างของกระบะนะครับ ก็คือพื้นที่กระบะข้างหลังความกว้างเนี่ย ไปตกอยู่ที่ของ Navara อีกเช่นเคยนะครับ สั้นกว่าแต่กว้างกว่านะฮะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ซึ่ง MG ExTender ก็ ยังไม่ยักษ์พอนะครับ ในส่วนของความกว้าง ก็อยู่ที่แค่ หนึ่งพันห้า ร้อยสิบ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะครับ แต่ตัวที่แคบกว่า ดันเป็น Mitsubishi Triton อีกเช่นเคยนะครับ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรด้วยกัน นะครับ คราวนี้มาดูความลึก ความลึก เจ้ายักษ์เนี่ย MG ExTender ก็ยังได้เปรียบเพื่อนอยู่ นั่นก็คือ มีความลึกของ ตัวกระบะเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน เอ่อ โทษทีครับ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนผู้ที่ทำความลึกหรือว่าเรียกว่าตื้นที่สุดนั่นก็คือ Isuzu D-Max แม่สองเจ้านี้นะครับ Isuzu กับ Triton ผัดกันไปผัดกันมานะฮะ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ถือว่าตื้นที่สุดในกลุ่ม นะครับ โอเค มาดูฝั่งของตัว สี่ ประตูยกสูงนะครับ อันนี้คือแข่งกันสูง แข่งกันสูงนะฮะ จะสังเกตว่า มิติตัวรถ ยาวกว้างสูงเนี่ย ไม่เปลี่ยนนะฮะ ความสูงเปลี่ยนแต่ว่าความยาวความกว้างเนี่ยเท่าเดิมนะครับ แต่ละรุ่นความยาวความกว้างเท่าเดิมเลย ซึ่งก็ไปตกอยู่ที่ extender นะครับ extender ก็ได้ความยาวกับความกว้างไปนะครับ ส่วน บี ที ห้าสิบ ก็ได้ความยาวเท่ากันกับ ExTender นะครับ คือ ExTender ไม่ได้ชนะเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็มี บี ที ห้าสิบ ที่เกาะกลุ่มไปด้วยความยาวเท่ากันเลยนะครับ ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่คนที่สั้นที่สุดก็ยังเป็นที่ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max คือในบรรดาตัวยกสูงเนี่ย ก็จะมีส่วนใหญ่ความยาวความกว้างแต่ละรุ่นเนี่ย จะใกล้เคียงกันนะครับ จะใกล้เคียงกันในแต่ละรุ่นแต่ละค่ายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีมิติที่เปลี่ยนไป ที่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัด ส่วนใหญ่จะเป็นความสูงนะครับ ความสูง เพราะว่าเป็นรุ่นยกสูงนั่นเอง ซึ่งความสูงเนี่ย เจ้า ExTender ไม่ได้สูงกว่าใครนะครับ ตัวที่สูงมากที่สุดดันเป็น Colorado นะฮะ Chevrolet Colorado สูงมากที่สุดนั่นก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง สูงมากที่สุดในกลุ่ม ส่วนคนที่สูงน้อยที่สุดหรือเรียกว่าตัวยกสูงแต่เตี้ยกว่าเพื่อนเนี่ย นั่นก็คือ Mitsubishi Triton อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้แคบกว่าที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า แล้วก็เตี้ยกว่าที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ มาในส่วนของพื้นที่กระบะด้านหลังนะครับ พื้นที่กระบะด้านหลัง ก็ตัวที่มีพื้นที่ยาวมากที่สุดก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนตัวที่สั้นที่สุดก็ดันเป็น Chevrolet Colorado นะฮะ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยไปอยู่ที่ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ไม่ใช่ Ford Ranger คนเดียว ก็จะมี บี ที ห้าสิบ ด้วยในตัวเลขเดียวกันเลย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็มี Nissan Navara ด้วยนะครับ ได้ความกว้างในส่วนนี้ไป ส่วนคนที่แคบที่สุด ถ้าท่านดูณขณะนี้จะเห็นได้เลยว่านั่นก็คือ Mitsubishi Triton นะครับ Mitsubishi Triton ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คนอื่นเขาจะ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นหมดเลย ก็มีแค่ Mitsubishi Triton นะครับ ที่เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวสุดท้ายคือความลึกของกระบะนะครับ ความลึกของกระบะ ก็ยังไปตกอยู่ที่ของเจ้ายักษ์นะฮะ เจ้ายักษ์ก็คือ MG ExTender นะครับ ก็คือ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนคนที่ตื้นที่สุดก็เป็นใครอื่นไม่ได้นั่นก็คือ Isuzu D-Max นั่นเองนะครับ แม่ เขาก็คงยักษ์สมชื่อ สังเกตว่าจุดเขียวไปอยู่ที่เขาเยอะมากเลยนะครับ ไฮไลท์สีเขียว ใครฟังแล้วไม่เข้าใจก็ดูตามตารางเปรียบเทียบ ไปในตัวได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผม จะทำเป็นกราฟให้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวทำกราฟให้ดูจะได้ง่ายกว่าเดิม ไปดูกราฟกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับ มาดูกราฟ กราฟตัวนี้จะแยกเป็นตัวแคปเปิดได้คือตัวเตี้ยก่อนนะครับ ก็จะดูความยาวความกว้างความสูงก่อนนะครับ เป็นมิติตัวรถโดยรวมนะฮะ ซึ่งจะแยกเป็นสีตามที่ อยู่ด้านล่างนะครับ ไล่จาก ซ้ายไปขวาก็จะเป็น ExTender เป็น Ranger เป็น บี ที ห้าสิบ เป็น Revo เป็น D-Max เป็น Navara เป็น Colorado แล้วก็เป็น Triton นะครับ โทษทีนะครับ Colorado พอดี สะกดผิดไปนิดนึงต้องเป็นตัว L นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอ แก้ทีหลังละกัน นะครับ มาดูกราฟเลยนะฮะ ก็เป็นกราฟแสดงให้ดู ว่า ใครได้เปรียบเสียเปรียบมากน้อยกันแค่ไหนนะครับ ก็ความยาวก็ไปอยู่ที่ ExTender นะครับ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ ตัวที่สั้นที่สุดก็คือ D-Max นะฮะ ห้าพันสองร้อย ความกว้างไปอยู่ที่ ExTender เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ความแคบไปอยู่ที่ D-Max หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ ความสูงไปอยู่ที่ บี ที ห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ แล้วก็ ความเตี้ยไปอยู่ที่ Triton นะฮะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ด้วยกันนะครับ มาดูมิติความแคบของกระบะในตัวเตี้ยนะครับ ของกระบะนะครับ พื้นที่กระบะหรือว่าพื้นที่บรรทุกนั่นเองนะครับ ในตัวเตี้ย ก็ จะเห็นว่า อะไรสีของ ExTender นี่มัน ช่าง ขึ้นมาดีซะเหลือเกินนะครับ นี่อ่า โอเค ก็เหลือไททันนะฮะ ปึ๊บ นี่เลย พื้นที่กระบะของตัวเตี้ยก็ ดังเช่นที่เคยรายงานไปแล้ว นั่นก็คือ ตัวที่ยาวสุดก็ไปอยู่ที่ ExTender นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวที่สั้นที่สุดไปอยู่ที่ Navara หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับ กว้างสุดไปอยู่ที่ Navara เหมือนเดิม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็แคบสุดไปอยู่ที่ Triton นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ความลึกไปอยู่ที่ ExTender ห้าร้อยสามสิบ ตื้นสุดไปอยู่ที่ D-Max สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูมิติตัวรถของสี่ประตูยกสูงอ่าก็เป็นตัวเลขชุดเดิมนั่นแหละครับแต่มาทำกราฟให้ดูให้ดูง่ายขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ถนัดดูเป็นตารางตัวเลขมันดูเยอะนะฮะ นี่ฮะดูเป็นกราฟนะครับเป็นสีไล่เรียงกัน ตามรุ่นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวยกสูงก็เป็น ExTender นะครับที่ได้ความสูงไปห้าร้อย อ่า ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนที่เตี้ยที่สุด สั้นที่สุดอ่าก็คือจากหน้ารถไปท้ายรถเนี่ยสั้นที่สุดก็จะเป็น D-Max ห้าพันสองร้อย นะครับ ความกว้างอยู่ที่ ExTender หนึ่งพันเก้าร้อย แคบสุดอยู่ที่ Triton นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า สูงที่สุดคือ Colorado นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง แล้วก็เตี้ยสุดเป็น Triton นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ด้วยกันนะครับ ต่อไปไปดูพื้นที่กระบะแล้วกันนะครับ พื้นที่กระบะของตัวยกสูงนะครับบรรทุก สัมภาระบรรทุกสิ่ง บรรทุกสิ่งของนะครับ โทษทีนะครับพูดติดๆขัดๆอ่ะ คุยกันแบบ สบายๆนะครับกันเองกันเองนะครับอาจจะไม่ได้ พูดเป็นทางการเหมือนหลายๆสำนักนะครับเรื่องของสเปคอะไรต่างๆหลายๆสำนักก็คงลงให้ดูแล้วนะครับ ของผมก็เลยทำข้อมูลตัวนี้รวบรวมสถิติมาเปรียบเทียบให้ดูในแต่ละรุ่นที่จำหน่ายในเมืองไทยณตอนนี้ นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่า พื้นที่กระบะสี่ประตูยกสูงเนี่ย ตัวที่ยาวกว่าเพื่อนนะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ ตัวที่สั้นที่สุดเป็น Colorado นะ Chevrolet Colorado ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ความกว้างจะมีอยู่ทั้งหมดสามเจ้าที่กว้างเท่ากันนะครับนั่นก็คือ Nissan Navara บี ที ห้าสิบ แล้วก็ Ford Ranger นะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับส่วนผู้ที่แคบที่สุดในตัวสี่ ประตูยกสูงนั่นก็คือ Mitsubishi Triton นะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ความลึกก็ไปอยู่ที่ ExTender นะครับที่ ห้าร้อยสามสิบ ที่ได้เปรียบเพื่อนนะครับลึกกว่าเพื่อนเลย ส่วนผู้ที่ตื้นกว่าเพื่อนเนี่ยก็คือ Isuzu D-Max นะครับที่ สี่ร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ไล่เรียงมาทั้งหมดก็เป็น ข้อมูลเปรียบเทียบให้ได้เห็นกันชัดเจนนะครับโอเค เรามาดูบทสรุปสุดท้ายนะครับว่าเป็นยังไง ก็เห็นว่าชัดเจนเลยนะครับว่าเป็น MG ExTender นะครับ ที่ได้คะแนน จุดเด่นที่เหนือกว่าคนอื่นไปเยอะที่สุดนะครับ ได้ถึง เจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับ เป็นตัวเลข เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เป็นหน่วยมิลลิเมตร ซึ่ง อาจจะต่างกันไม่มาก แต่ก็ถือว่าเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเปรียบเทียบตามตัวเลขในโบรชัวร์นะครับ ใครตัวเลขเยอะกว่าก็ได้ไปนะครับ ก็จะสังเกตว่า รองลงมาก็จะเป็น บี ที ห้าสิบ นะครับ บี ที ห้าสิบ ได้ที่สองนะครับ ส่วนที่สาม ก็ จะเป็น นิสสัน นาวาร่า นะครับ นิสสัน นาวาร่า แล้วก็คนที่ได้หนึ่งคะแนนเหมือนกันเลย ก็จะเป็น Ranger นะครับ เป็น Revo แล้วก็เป็น Colorado นะครับ ส่วน Isuzu D-Max แล้วก็ Mitsubishi Triton เนี่ย ไม่ได้คะแนนได้เปรียบเพื่อนเลยนะครับ แต่ ไปสูงที่กราฟฝั่งขวา นั่นก็คือแชมป์จุดด้อยนะฮะ แชมป์จุดด้อยได้คะแนนเท่ากันเลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก ก็คือ ได้ทั้งหมด ห้า คะแนนเท่ากันเลยนะครับ Isuzu D-Max แล้วก็ Mitsubishi Triton นะครับ ได้คะแนนจุดด้อยกว่าเพื่อนไปทั้งหมด ห้า point ด้วยกัน ส่วน อีกสองเจ้าก็จะเป็น Navara นะครับ ที่ ได้ไปหนึ่ง point แล้วก็ Colorado ได้ไปหนึ่ง point นะครับ ในแชมป์จุดด้อย ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ได้ข้อมูลเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เห็นกันชัดเจนแล้วนะครับว่า เขาใหญ่จริงนะครับ เขายักษ์จริงนะครับ ในส่วนของ MG ExTender เขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เขามาจริงนะครับ ถึงเขาจะเป็นกระบะจีน หลายๆคนก็เข้าใจกันอยู่นะครับ ก็นำเข้ามาในประเทศไทย ไม่ได้ผลิตนะครับ ในประเทศไทย แต่ว่านำมาประกอบ หรือว่านำมาทั้งดุ้นเลยนะครับ มาขาย ในบ้านเรานะครับ สำหรับคนที่ชอบแล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ก็คงไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าคนที่ยังยึดติดนะฮะ ยึดติดกับเจ้าตลาดหรือว่าแบรนด์ที่เคยใช้อยู่ ก็คง รอดูท่าทีอีกสักพักนะครับ รอดูท่าทีไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ไม่ขอ ไม่ขอวิจารณ์แล้วกันนะครับ ในเรื่องของความสวยความงามความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วแต่คนชอบแล้วกัน ในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆ ก็ให้ไปเปิดดูเปรียบเทียบกันอีกทีนะครับ หลายๆเจ้าก็คง ลงข้อมูลให้ดูแล้วนะครับ ในภาพก็จะเป็นตัวแต่งของ MG ExTender นะครับ ที่ใส่ชุดแต่งแบบจัดเต็มนะครับ ซึ่งดูก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ ถือว่าดูทันสมัยดู หน้าตาดุดันพอสมควรเลยนะครับ เจ้ายักษ์นะฮะ เจ้ายักษ์ต้องเรียกว่าเจ้ายักษ์เป็นกระบะพันธุ์ยักษ์นะครับ ใน ชื่อของ MG ExTender นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนให้ได้รับชมคลิปข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนครับ สวัสดีครับ